มิ้งเนี่ยอยากจะไปอวกาศค่ะ อยากจะขึ้นไปสู่อวกาศจริงๆ อยากเป็นนักบินอวกาศ คือทั่วโลกมีคนสนใจประมาณ 500,000 คน
500,000
ใช่ค่ะ แต่ว่าประเทศไทยก็คือมีตัวแทนแค่ 3 คนที่ได้ไป
3 คนเท่านั้นที่ได้ไป
ใช่ค่ะไปรวมทั้งทั่วโลก
ทั่วโลก
107 คน
107 คนแล้วก็ไปฝึกอย่างนี้เลย
ฝึกอย่างนี้ทุกคนผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าตอนนั้นมีผู้หญิงแค่ 4 คนเอง
เราไปต่อกันที่ปรัชนีหมายเลข 2 กันเลยกับคำจำกัดความที่ว่าฝันติดจรวด ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลข 2 ครับ นี่คือโฉมหน้าของปรัชนีหมายเลข 2 ของพี่คิมและเอมเห็นหน้าเธอคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
32 ค่ะ
32 ปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสื่อของเรา
หนูกำลังงงว่าฝันติดจรวดอะคืออะไรพี่เอเพราะปกติอยู่กับแม่เอกที่จะได้ยินคำว่ากรรมติดจรวดอันนี้เคยได้ยิน แต่ฝันติดจรวดไม่แน่ใจ
ทำไมอยู่กับคุณเอกที่รู้จักคำนี้ล่ะฮะ
ฉันเป็นคนดีนะ
ก็แม่สอนเรื่องธรรมะ
แม่กี้จะพูดฝันจรวดจริงๆแล้วอะ
เองพูดให้พี่คิดถึงนะ ก็คือ2 ปีพี่ไม่ได้เจอเธอ
ฝันติดจรวดคืออะไรอ่ะ
คุณดิฉันไม่เท่าไหร่นะคนข้างๆคุณนะคะ
ชอบใจ
ชอบเพราะว่าอากิมเขานั่งเงียบๆเขาอยากจะคุย
อ่ะ สายสื่อของเราทำหน้าที่หน่อยสิ
มีความรู้สึกว่า character ดูเป็นผู้ใหญ่อ่ะขึ้นเลข3ได้อยู่อะครับขอทายขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันทายแบบฉีกไปเลย35ค่ะ
อุ้ยแม่
คุณอากิบอก35
เลขประมาณเดียวกับแอร์รู้สึกว่าอาจจะแต่งตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะดูเด็กแต่ว่าจริงๆแล้วน่าจะดูแบบเป็นวัยทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมาสักระยะหนึ่ง34แล้วกันค่ะ
แอร์บอก34มอริสล่ะครับ
ไม่กล้าทายเลยอ่ะแบบ
แต่เป็นเด็กดูเป็นเด็กก็ได้เนอะ
30 ปลายได้ไหม30 ปลาย
เป็นได้2อย่างคือ เด็กจริงเด็กจริงแบบ20 กว่ากับอีกอันนึงก็คือเป็นผู้ใหญ่อายุมากขึ้นแล้วแต่ว่าหน้าเด็ก ก็ยากอยู่ขอตามกระแสแล้วกันฮะ37เลยฮะ
พี่คิมกับเอมนะครับคุณตอบครั้งแรก32 ปีคุณมี4ตัวช่วยที่เหลืออยู่คือเพลง Close Up ความทรงจำและเหตุการณ์ จะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัชนีหมายเลข2ไหมครับ
เหตุการณ์ค่ะ
ใช้ตัวช่วยเหตุการณ์เรามาดูเหตุการณ์นี้กันครับว่าเกี่ยวข้องกับปรัชนีอย่างไรครับ ศูนย์การค้า River City ท่าน้ำสี่พระยาเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการครั้งแรกในปีเดียวกันกับที่ปรัชนีท่านนี้เกิดครับ
แม่ไป
15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่32 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เจ็ดแม่ว่าไง เปลี่ยนกดไหมกดไหม
เดี๋ยวก่อน River City ใช่ไหม เดี๋ยวตอนนั้นฉันเรียนมหาลัยอยู่เลยแล้วฉันก็เดินเล่นอยู่ตรงนี้
15 วินาทีนะฮะ อ่ะกดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก32 ปีเป็น
38
38 15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่32 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เปลี่ยนแม่ว่าไง เปลี่ยนกดไหมกดไหม
เดี๋ยวก่อน
เปลี่ยนแม่เปลี่ยนไหม
River City ใช่ไหม เดี๋ยวตอนนั้นฉันเรียนมหาลัยอยู่เลยแล้วฉันก็เดินเล่นอยู่ตรงนี้
ลองกดแม่ลอง
15
36
เปลี่ยนไหม
วินาทีนะฮะ
37
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก32 ปีเป็น
แปด
38
38ทำไมอะไรทำให้พี่คิมอยากจะเปลี่ยนจาก32เป็น38ครับ
เอ็มบอก
อ้าว
เหตุผลเหตุผล
ไม่ใช่ เหตุผล
อะไร
คือ River City ที่อยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงสี่พระยาเนี่ย มีมานานตั้งแต่เดี๋ยวก่อน
แม่เรียนมหาลัย
ปี31ดิฉันเข้ามหาลัย
31หนูเพิ่งเกิดแม่เรียนมหาลัยตั้งแต่ยังไม่มีแม่น้ำเจ้าพระยา
มี
มีมาแล้วค่ะ
ปี 31อ่ะ มีตั้งแต่ปี31 35 ปีที่ร้องเพลงมาถ้า35 ปีที่ร้องเพลงมา อันนั้นมันเกิด River City จะอยู่แถวๆนั้น35ถึง38ไม่น่าจะเกิด
ก็เลยเลือกตอบว่า
38ค่ะ
38 ปีครับมาลุ้นกันครับตอบถูกเป๊ะๆโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดข้อนี้โดนหักปีละ 7,000 บาทครับปรัสนีหมายเลข2ครับคุณอายุ38 ปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับใช่ครับ
อุ้ยแม่ River City ช่วยแม่มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนตอบตามวัย
ไว้ได้ค่ะ
โอ้โห
แต่หน้าน้องเด็กมากอะ
เด็กมาก
ตอบ
หน้าเด็กมากให้ทายจริงๆอะถ้าเอาจริงๆนะไม่ได้อิงสถานที่หรือเหตุการณ์ใดๆอะคิดว่าเขาไม่น่าจะอายุเกิน32แต่พอคำถามมันไล่ไปทางอย่างนั้นอะมันก็เอ๊ะหรือว่าเขาหน้าเด็ก
ตอบถูกเป๊ะๆแบบนี้รับโบนัสไปเลยครับ 5,000 บาท สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับ
ค่ะ ก็ชื่อมิ้งนะคะ พิรดาเตชะวิจิตรค่ะ
คุณมิ้ง
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่อายุ38แต่หน้าเด็กมากนี่เข้ามาดูใกล้ๆนี่หน้าเด็กจริงเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณมิ้งอะไรคือฝันติดจรวด
อ๋อ จริงๆ ฝันติดจรวดเนี่ยมาจากว่ามิ้งเนี่ยอยากจะไปอวกาศค่ะ อยากจะขึ้นไปสู่อวกาศจริงๆ อยากเป็นนักบินอวกาศค่ะ
อยากเป็นนักบินอวกาศและปัจจุบันโทษทีทำอะไรอยู่
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมการบินและนักบินพาณิชย์ค่ะ ของวิทยาลัยอุตสาหกรรมการบินสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ
โอ้นี่เป็นอาจารย์นะ
ค่ะ
แล้วสนใจเรื่องเกี่ยวกับอวกาศ
ใช่ค่ะ
อยากจะไปอวกาศสักครั้งหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
แล้วเราทำยังไงตามฝัน
คือตอนนั้นเนี่ยมันจะมีแคมเปญที่เหมือนกับว่าจะไปอวกาศ เหมือนกับว่าพาคนที่ธรรมดาเนี่ยคนไทยเนี่ยไปอวกาศครั้งแรกนะคะ มินก็เป็นคนหนึ่งที่สมัครไปค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นปี 56 ค่ะ แล้วก็ ไปแบบไปเข้าแคมป์ที่สหรัฐด้วยเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแล้วก็เป็นหนึ่งคนที่ผ่านการคัดเลือกคือจริงๆได้ตั๋วไปขึ้นอวกาศแล้วได้ตั๋วที่จะขึ้นอวกาศจริงๆแล้ว
เดี๋ยวนะกว่าจะไปได้ตั๋วเนี่ยมันต้องคัดเลือกกันกี่คนยังไงบ้าง
คือทั่วโลกมีคนสนใจประมาณ 500,000 คน
500,000
ใช่ค่ะแต่ว่าประเทศไทยก็คือมีตัวแทนแค่3คนที่ได้ไป
3คนเท่านั้นที่ได้ไป
ใช่ค่ะ
3คนจากประเทศไทยไปทำอะไรบ้าง
ก็ต้องไปเข้าแคมป์ไปแบบว่าไปเหมือนกับไปขึ้น zero G เหมือนกับ flight ที่เป็นแบบว่าไร้น้ำหนักอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปขึ้น flight ที่เป็น flight ผาดโผนคือเหมือนกับว่าขึ้นไปแล้วก็แบบแรง G เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
3 คนจากประเทศไทยไปรวมกันกี่คนไปรวมจากทั่วโลก
ค่ะ ไปรวมทั้งทั่วโลก107คนค่ะ
107 คนแล้วก็ไปฝึกอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ ฝึกอย่างนี้ทุกคนผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าตอนนั้นมีผู้หญิงแค่4คนเองค่ะ
อ๋อ100 กว่าคนนี่มีผู้หญิง4คน
นอกนั้นเป็น ผู้หญิงแค่4คนใช่ค่ะ
แล้วเขาจะคัดจาก107 คนให้เหลือ
107 คนเหลือแค่23คนค่ะ
และ คุณมิ้ง
ใช่ค่ะเป็นหนึ่งในนั้นใช่
1 ใน 23คนสุดท้าย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
การฝึกอะไรที่มันโหดที่สุดสำหรับคุณมิ้ง
คือตอนนั้นน่ะของมิ้งอะมิ้งเป็นวิศวกรอยู่แล้วดังนั้นถ้าเป็นข้อสอบหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมมิ้งไม่ห่วงแต่พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับร่างกายต้องแบบไปวิดพื้นซิทอัพไปแบบปีนผาจำลองอะไรเงี้ยค่ะเป็น assault course อ่ะอันนี้ทำได้ไม่ค่อยดีมาก
คือทดสอบความอะไร
สมรรถภาพร่างกายแบบแรงๆแข็งๆเนี่ยแบบเป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายหนักๆอะค่ะก็แบบพอไปทำแล้วเหมือนกับว่าค่อนข้างแรงมากเลยค่ะ
แล้วสุดท้ายเหลือ23คนสุดท้ายแต่ปรากฏว่าโครงการนี้มันมีปัญหาอะไรบางอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือว่า flight ที่จะขึ้นไปอวกาศจริงๆอะค่ะจริงๆมีหลายบริษัทที่จะทำนะคะแต่ว่าเขาเข้มงวดมากเพราะว่ามีการทดสอบแล้วก็มีนักบินเสียชีวิตด้วยก็เลยกลายเป็นว่า flight นี้ก็เลยถูกยกเลิกไปค่ะ
อ๋อโอ้โหฝึกไปจน23คนสุดท้ายแล้วนะแต่ถูกยกเลิกไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่ยังไงก็ยังมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องอวกาศอยู่
ใช่ค่ะ background เป็นวิศวกรดังนั้นก็เลยทำงานแล้วก็เรียนต่อค่ะทางด้านปริญญาเอกแล้วก็จบมาตอนนี้ก็เลยมาเป็นอาจารย์ค่ะสอนเกี่ยวกับทางด้าน Aerospace ด้วยที่กำลังจะเปิดใหม่ของที่พระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะค่ะ
ถ้าวันนี้มีน้องๆดูอยู่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการบิน อวกาศแบบนี้ ติดตามหรือว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไง
ก็จริงๆอยากให้ติดตามเพจของ IAI KMITL นะคะเพราะว่าของเราเนี่ยตอนนี้มีกิจกรรมเกี่ยวกับอวกาศแล้วก็การบินเยอะมากนะคะไม่ว่าจะอาจจะเป็นการไปบินฟรีกับนักบินหรือว่าจะมีกิจกรรมที่ปล่อยของขึ้นสู่อวกาศอย่างเงี้ยค่ะก็ติดตามแล้วก็มาร่วมแคมป์กับทางเราได้นะคะก็คือพี่มิ้งจะเป็นคนหนึ่งที่จัดแคมป์ตรงนี้เองด้วยค่ะ
ใครสนใจก็ติดตามกันได้
ตามได้เลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มิ้งด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.